Have a look at. Let me have a look at the bag.
This is the big one. เห็นปะ
Yeah, I can see the big one.
ตัวใหญ่พี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาดำดำสิพาไปหาอีกระปู มาซิดเบ็ด
Ikapo. What is ikapo?
Crab ปู
Crab. Ikapo.
ปูอีกระปู
Ikapu. What?
เอามาซิดบ่เอ็ดเบ็ดที่ทักแท้ได้บ่ส่วน หอยก็กินได้แต่เก้าหอย
You want me to come down?
No no I just check they have the the crab hole or no เบิ่งก่อนพี่น้องเบิ่งก่อนมันมีหูปูบ่เอาหาปูไปซิดเบ็ด If you find the hole, then have the crab.
If you find a hole, then you find the crabs, yeah?
อืม The crab hole. They you can see the little feet.
Crab hole.
น้องพี่น้องมันจะเห็นขามันมันบ่มันสิย่างสิ
Mm.
Go go.
Has he gone in the water?
เออเห็นฮอดปกโกมันฮอนมันเล่นน้ำ
Alaiwa. Just don't shake yourself.
Move away from him there. He gonna do like this.
Don't shake your... There you go.
And zoom out. Let me go there. You stay.
We're so hot. Wow, beautiful.
You stay here and zoom.
Look at the view. สวย
สวย
Mm.
จ้าอยู่คุณบอกเอาเดี๋ยวหนูย่างลาดไปนี่ละเดี๋ยวหนูย่างลาดไปนี่ละ
So noi. อะไร What happened? What happened to Madam Dam?
You cannot come here เด้อ If you want to go, go that way ก็ได้ This way มีแต่น้ำน้ำแบบเนี่ยได้สองตัวแล้ว กำลังแตกดอกงูสวยบักฮาเนี่ยจับเป็นป่าเนาะ I saw snake. I tell uh, Bokoko come, he not come. He play with snake.
Huh?
Bokoko.
Yeah?
I saw snake and then I tell him to come here.
Snake?
Put I put snake go there, but he not come. He follow snake.
Snake?
Uh. He play with snake.
What type of snake? Cobra?
No, small. We call อันงูปลางูปลางูปลา the small one เนาะ
นั่น
มันไม่ผิดไม่ไพ่ดอกแต่ว่ากัดเจ็บอยู่
ได้จักตัวไป
สองตัว
He's trying to play with it.
Yeah, he play with snake.
งูป่า
งูปลาหนูเคลียร์ออกมันอ้าส่วนมันเหี่ยวลง นี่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 นั่นนั่นหนูเคลียร์หนี้มันก็ไปงุ้มกัดเขางูหลายอยู่เด้อยู่น้ำมันนี่
อืม
มันอยู่ใต้เตียงเลย
ตามเสือใส่ข้างไปข้างมัน
นี่หูหนึ่งเขี่ยหูหนึ่งส่วนหลายหลายหลาย
กระปูงามอยู่ได้เปิด
เอายังว่ามื้อนั้นอันมื้อหนูมาบ้านเขาหนูว่าหนูสิเอาไปดองบัดเหยียบบ่ได้มื้อนั้นมันเลิก
บ่มียา ได้บ่
โอ้บ่แม่นบ่มีดอกมีแต่นี่
นี่เล่นไป
นี่มันงุ่มอ๋อมีขาอยู่
อืม
ทั้งงุ่มก็ปูอยู่นำกัน ตัวน้อยๆปูน้อยปูน้อย
มียา มียามียาเลยบ่ตายที่หยังเด้อ
Oh God, have you found some? Hold on, hold on, let me get closer to that.
เห็น แล้วเห็นแล้วนี่เด้นี่เด้เห็นบ่เห็นบ่
Oh wow. Oh!
ตัวน้อยๆ
นี่เด้ตัวหนึ่งห้องหนึ่งมันนี่เด้มีมีบ่เออมีอยู่มีอยู่ You see they got they will come out because you zoom ไหม So when I push or I, I do like this like this see they come out ตัวน้อย and this one small.
<coughs> Excuse me.
บอกมันไปได้บอกโกบอกโก snake สิใบคุ้มตามึงเด้
Yes, and then he'll die, and then, you know, I'll be like,
ไม่ได้หรอก this one.
you know what, Bagogo, if it bites you, don't blame me.
อืม one more เห็นบ่นี่ if the crab hole like this baby นี่เห็นบ่นี่นี่ But the problem, they stay or they not stay.
เหยียบมันซื่อๆก็ออกได้ละเปิ้นถ้ามัน
They might have gone in it.
อืม
ถ้ามันมีเหยียบมันซื่อๆมันก็แล่นออกมา
อืม They maybe go for five food or something. นี่บ่อันนี้บ่มีบ่มีอันนี้บ่มีโกพ่อละโกไม่ใช่ bring snake and show me เด้อ There you go, mama มาสิว่าดิ Run ได้มีน่ะ Not scared, but don't want to see you know
No, no, I don't. I don't want to see it. If he brought it here, I would, I would shout at him.
I don't think you have time to shout at him. You run first.
เปิ้นน่ะเบิ่งได้ตัวบักใหญ่
ตัวใหญ่บ่
เปิ้นน่ะ
Big one ตัวน้อย get the big one.
Oh,
โอ้ดองแซ่บตัวหนึ่งส่วน
เออ
เนาะ
มันบ่มียา
อืม
let me have a look at. Let me have a look at the bag.
มันบ่มียาเลย
อืม That's the big one. เห็นบ่
Yeah, I can see the big one.
ตัวใหญ่พี่น้องน่าบ่มียากินบ่คิดแล้วเอาไปดองก็ได้เนาะทางบ้าน มาดำดำ
Uh, he look, he, he's looking for something.
ทางบ้านมาดำดำบ่ได้ใส่อันบักจกขุดยากพี่น้องเอ้ยเสียบเอาก็มาติทำไมเสียบเอาก็แล้วลุดๆๆออกรถโก้โก้โก้มาบักโกโก้ก็มึนไปแห้งอยู่พี่น้องเอ้ยทอนเห็นลูกหอยบ่โอ้ยหนีแม่ยับออกแม่เอาบักห่านี่นี่นี่ darling, see see the crab come out, see? But this one small for the small hole เห็นปะ
Hmm.
เห็นปะบ่แม่นหอยคั้นได้ส่วนบอกหอยจูบกับหอยปังหนูเอาหอยปังมาปล่อยซื้อมาโลละร้อยก็เลยดำลงนี่สันเด้
เออแค่ตัวนี้
อืมซื้อมาสองโลหนูกินน้อยนึงแล้วหนูกันแค่ลงนี่อย่าไปหาสเน็กบอกห้านี่นะก็ได้ถิ่มลงน้ำแต่ไม่กบเขาง่ายขนาดมัน
ว่าคนก็ได้ตัวนึงอยู่หันคนที่กับปูอยู่มืองุ่มกับแห้ง
โอ้ยจักแม่นหยังฮะ
ลวกบาดเดียว จกล่องเบิง
<laughs>
นิ่มๆ ถ้าเป็นงูต้องสิจับข้อออกมา
You scared him.
อืม
ออกมาเป็นกบอ๋อ
กบนกก็ได้อยู่นั่นล่ะ
เออ
อันแจ้นิดได้อยู่นั่นตัวหนึ่ง
คู่เดียวกันใกล้ๆกันละคือกบก่อน
อืม ตัวบักใหญ่แลดเป็ดอยู่ก้นพักแท้นะมันโดดอบขึ้นมาโหลดเนาะ
อืม
มันเป็นอันมันเป็นแนวลมอ่ะนะ
แล้วก็พ่อแล้วสัก
ไปไปพอแล้วไป fishing บ้านนี้มาพี่น้องมาไปซิดเบรด ซิดเบรดน่ะอู้ลูกหอย
แรงนะเด้อ
ลูกหอยเอ่อ what you call snail บ่ภาษาอังกฤษ
Snails, yeah.
ชื่อหยังเป็น snail บ่มามาโกโก้มาโกโกโก้ไซบีเรียนพี่น้องไซบีเรียนบางแก้วไซบีเรียนบางแก้วพี่น้องได้ปูมากก็เอามาซิดเบดซิดเบดเอาปลานิ่นไปให้อันยังก็
ปลาลิ้นกิน
ให้ปลาลิ้นกินปลานิ่นนี่เด้อเขาก็เสียบ put in between the leg เห็นปะ
Mm.
มีมีหูขามอยู่นี่พี่น้องเสียบลงขามัน นี่เสียบไปอืมเบิ่งเด้อบัดนี้อนาคอนดาสิมาได้บัดนี้จะกินปู
So we sit and wait now.
อือฮึ Finish my food.
They ate the food,
Mm.
but didn't take a bite.
อืม the clever เนาะ
Clever. Oh, oh.
มื้อนั้นมื้อส้น
There's quite a few fishes there. I can see them.
เสียบอีกระปูมื้อแรก
The small ones.
อันขาปูขาเดียวดึงเอาดึงเอาเห็นไหม
These ones are small ones.
อืมมันแหบอยู่ได้ส่วนมันเด่น
Oh, it's so hot. It's four, nearly five o'clock in the afternoon and it's so hot.
You uh, just stand in the shade, baby.
No, no, I'm okay. อะไร อะไร
ขี้ตะลึนเขาเรียกว่าขี้ตะลึนอันนี้มันเลิกไปโพดบ่สุนมันเลิกกันบ่
เอาลงอีก
บอมมันไหม
เอาลงอีก
เลิกว่ะ
เออเลิกอีกอ่ามันบกลงสูง
โอ้แม่นเนาะอันส่วนสิเอาไปสูบใส่อ้อยเนาะ
Oh, was it too too long?
แรง
Ooh. I saw that jump.
แรง
หยอกมันแน่จักหน่อยหยอกมันแน่ให้มันมีพลัง Do you see that? Do you see that movie? They already ate,
Hmm. He ate it, innit?
but they not catch yet. When they catch, they will like this.
He didn't bite. He's come dirty.
โอ้ยจักมันหยังอีกเนาะบักอันนี้ก็ได้
He's so dirty right now.
นี่แม่กูมันก็เยอะมาพะโล้กูหลายโกเอ้ย
Hmm. You dirty bugger.
อ่ะอีปูมันมันไตออกบ่เลยบ่ซุนบ่บ่มันออก Have a duck come disturb you.
I know.
พี่น้องปลาแคะบ่ได้จักตัว You not catch any fish.
Oh.
หัวอาหารกิน It's a lot of fish, but มันบ่กินพี่น้อง มันแคะอาจารย์พี่น้องก็คลิปนี้ก็บ่ได้ปลาจักตัวนะคะก็สิเป็น fish market from market นะคะพี่น้องค่ะปลาตลาดนะคะพี่น้องปลาซีพีนะคะ
Fish อิ่มแล้ว
fish อิ่มแล้ว
<laughs>
เอาละค่ะพี่น้องก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พี่น้องก็เบิ่งวิวบรรยากาศสวยๆนำบ้านไปเนาะค่ะไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้บักม่วง mango เห็นบ่